สวัสดีค่ะ วันนี้เอาผลงานยืดโคนดัดปลายเอสเพิร์มหรือลอนเกาหลีมาให้ชมนะคะ หลังแกะแกนก็จะได้ลอนประมาณนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการหนีบโคนนะคะ ก่อนที่จะลงน้ำยาล็อกลอนนะคะ ครบเวลาก็จะพาลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินนะคะ พร้อมบำรุงให้เรียบร้อยแล้วก็จะพาลูกค้ามาเป่านะคะ นี่เลยค่ะลอนตอนเปียกลอนคือชัดคือเด้งสุดค่ะ บอกเลยค่ะ ถ้าลอนตอนเปียกสวยขนาดนี้ ตอนแห้งคือสวยแน่นอนค่ะ และเราก็จะทำการเป่าโคนนะคะ พร้อมแนะนำวิธีดูแลวิธีเป่าให้ลูกค้านะคะ ไม่ต้องกลัวว่าทำไปแล้วจะดูแลไม่ได้นะคะ วิธีเป่าก็ไม่ยากเลยค่ะ เราจะเป่าโคนให้แห้งหรือเกือบแห้งไปเลยนะคะ ปลายผมก็จะเหลือมันหมาดประมาณนี้ค่ะ ลอนคือสวยมากค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการเป่าลอนนะคะ ก็จะมีการหมุนประคองลอนนะคะ ตามในคลิปเลยค่ะ เราจะพาลูกค้าทำไปด้วยนะคะ แนะนำลูกค้าไปด้วยค่ะ เวลาเป่า วิธีเป่าปลายก็จะเป่าประมาณนี้เลยนะคะ เราจะไม่หมุนจริงจังนะคะ จะหมุนแค่ประคองลอนสะบัดสะบัดออกนะคะ เพื่อเป็นการจัดระเบียบลอนนะคะ ให้ลอนหมุนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ซึ่งลอนเกาหลีหรือลอนเอสเราจะใช้วิธีหมุนออกนะคะ หลังจากเป่าแห้งทันทีก็จะได้ลอนประมาณนี้เลยค่ะ แค่เป่าเป่าหมุนหมุนก็ได้ลอนสวยแบบนี้เลยค่ะ บอกเลยค่ะลอนคือสวยมากเด้งมากค่ะ ลอนดัดจากทางร้านจะดูธรรมชาติเหมือนเราใช้เครื่องม้วนไฟฟ้าม้วนนะคะ จะดูไม่ออกเลยค่ะว่าเป็นลอนดัด ลอนคือสวยวัยรุ่นไม่ดูแก่นะคะ บอกเลยค่ะลอนคือสวยจริงๆค่ะ ชอบกันไหมคะหรืออยากได้แบบไหนสามารถทักสอบถามก่อนได้นะคะ ผมสวยซาลอนนนทบุรียินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ